สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พบกับผมแมนซาวแมนสาวเคียงเสียงบ้านๆนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาโรงงานบ่อเป็นบ่อใหม่ประจำวันที่เท่าไหร่สิบหกนะครับ เป็นบ่อใหม่ย้ายมาตั้งแต่ไออะไรห้วยสำราญเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนนี้เสียลบกำลังขึ้นดินอยู่นะครับ เป็นอีซูซุนะครับ อันนี้สวยครับสวยจริงๆครับแต่แต่งยังไม่สุดนะ อันสีชมพูก็สมอนะครับ สมอฮีโน่เหมือนกันนะครับ นั่นก็สมอปีกนกนะครับ อันนู้นก็ อะไรเนก้าซีรีส์ห้าร้อยเหมือนกันนะ ตรงตอนนี้เราอยู่กับเนก้านะครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ มาแล้วเสียลบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้วันที่สิบหกอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ แต่ว่าทางการ งดให้ เล่นเลื่อนเริงหรือว่าจับกลุ่มนะครับ เพื่อ ป้องกันโรคนะครับ โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับ ช่วงนี้ก็มันดูแลสุขภาพหน่อยนะครับโรค ภัยไข้เจ็บอันตรายต่อสุขภาพเรา เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับเอาใจช่วย มนุษย์เงินเดือนนะครับสู้ๆนะครับประเทศไทย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาใจคนสู้งานครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับเพิ่งได้ลงบ่อนะครับแต่ว่าวิ่งสองเที่ยวแล้วนะครับได้คันละสองเที่ยวแล้ว เกียงกินข้าวแล้วเขาจะเข้าไปเทที่ใหม่นะครับ ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ